นี่ก็จะเป็นเจ้า KONKA C6 นะครับ ตัวนี้ผมได้มาจาก Shopee ราคาจริงๆของมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 4,500 บาท ก็ใช้ส่วนลดร้านค้าแล้วก็ใช้ส่วนลดของ Shopee เข้าไปเนี่ย มันก็จะเหลือประมาณ 3,000 ต้นๆ ตัวเครื่องก็จะเป็นตัวเครื่องสีขาวนะครับ ก็จะประมาณนี้ ตัวขาตั้งเนี่ยมันจะ ดัดขึ้นดัดลงได้ นี่สามารถฉายขึ้นฟ้าได้เลยอย่างนี้ ตัวเครื่องค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ก็ไม่ได้ก๊องแก๊งนะ แค่ว่าดีไซน์มันดูบางๆไปหน่อยแค่นั้นเอง แต่ว่า ตัวเครื่องเนี่ยแข็งแรง ขนาดก็ ประมาณฝ่ามือหนึ่ง ประมาณนี้ ขนาดพกพานะ จับยกมือเดียวได้อยู่ ที่เขาแถมมาให้ก็จะเป็นขาตั้งนะครับ ตัวนี้ เราไม่ได้ล็อกนะ เรา จับยกได้ปกติ ตัวขานี้มาให้ และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญเลยก็คือตัวแผ่น รับแสงตัวนี้เขาก็แถมมาให้ด้วย มาดูพอร์ตกันก่อน ตัวพอร์ตจะมีมาให้แค่ ประมาณ 4 พอร์ต ก็คือพอร์ตแจ็ค audio นะครับ แล้วก็ HDMI ตัวนี้ก็จะเป็น USB 2 ตัว ก็จะประมาณนี้ ส่วนข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็น สาย AC ไฟเลี้ยงปกติ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ กดหนึ่งทีแล้วก็ รอได้เลย หลังจากที่เราเปิดเข้ามาแล้วเราก็จะเจอ อันนี้เลยก็คือเขาจะ ทำการโฟกัส ก่อนนะครับว่า มันควรจะ ตัวเครื่องมันอยู่ในระดับไหน แล้วมันควรจะโฟกัสไปที่จุดไหน อันนี้คือเปิดไฟห้องปกติเลยนะ นี่ไฟส่องลงมาเลย สามารถมองเห็นได้หรือเปล่าก็ มองเห็นได้ตามปกติเลยนะ แต่ว่าถ้าปิดไฟเนี่ยมันจะยิ่งสวยกว่านี้ เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟให้ดู นี่ เดี๋ยวเราให้ดูใกล้ๆนะครับ ก็ นี่ประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราเปิดไฟไว้ก่อน ก็ตัวนี้ก็จะมีรีโมทมาให้นะครับ ก็รีโมทก็จะประมาณนี้ ตัวเนี้ยจะมี auto มันจะเป็น auto keystone นะครับ ผมจะลองเปิด auto ไว้ แล้วผมจะลองขยับดู ตอนนี้องศาภาพมันจะเปลี่ยนไปแล้ว เป็นสี่เหลี่ยมคางหมู ทีเนี้ย ตัวเครื่องอ่ะมันก็จะพยายาม ดึงภาพกลับมาให้เป็นสี่เหลี่ยม แล้วเราก็เอา keystone ออก auto keystone ออก แล้วเราก็ไป manual keystone แล้วเราจะสามารถปรับมุม ด้วยตัวเองได้ สมมุติว่ามันตรงแล้ว ก็ ย้อนกลับไปได้เลย แค่นี้ก็เรียบร้อย เรื่องของ Auto Keystone ทำได้แต่ทำได้ไม่ดีต้องมาปรับเอง ด้วยนะครับ ถ้าสมมติว่าใครที่ซื้อไอ้พวกโปรเจคเตอร์พกพาแบบเนี้ย ไปใช้เนี่ย ผมแนะนำเลย อันนี้คือผมทดลองด้วยตัวเองนะ การที่จะได้ภาพที่ดีที่สุดเนี่ย คือเราต้องปรับมุมพวกเนี้ย ให้ไปสุดทุกทาง เราปรับให้เป็นศูนย์ทั้งหมดเลยนะครับ เราก็จะได้สี่เหลี่ยมอย่างนี้เลย ข้อดีของการทำแบบนี้ก็คือมันจะฉายออกมาได้เต็ม ที่สุดเท่าที่มันจะทำได้ แล้วก็ เราก็วางตำแหน่งโปรเจคเตอร์ให้อยู่ในแนวระนาบกับพื้นนะครับ ให้มันฉายไปตรงๆ ข้อดีของการวางโปรเจคเตอร์ในลักษณะนี้ก็คือมันจะทำให้โฟกัสชัดทั้งภาพนะครับ ถ้าสมมุติในกรณีที่เราอยากได้หน้าจอที่ใหญ่ขึ้น เราใช้วิธีการถอยหลัง โปรเจคเตอร์เอา ถ้าเราปรับ keystone เนี่ย มันจะมีชัดตรงกลางภาพ แต่ว่าตรงซ้ายกับขวาเนี่ยอาจจะเบลอหรืออะไรเงี้ย วิธีการที่จะทำให้ชัดทั้งภาพก็คือ ให้เราขยับ ที่ตัวโปรเจคเตอร์เลยนะครับ เนี่ยปรับตั้งตรงๆ แล้วก็ ขยับโปรเจคเตอร์เลย จะได้ภาพที่ดีที่สุด อันนี้สำหรับผมนะ เดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนของแอปพลิเคชันบ้างนะครับ ก็คือที่ให้มาเนี่ย ตอนแรกอ่ะมันจะให้แอปพื้นฐานแบบนี้มา แต่ว่าพอถึงคราวใช้งานจริงเนี่ย เราจะต้องเข้าไปล็อกอิน Google Play แล้วก็ดาวน์โหลดมันมาไว้ในเครื่องก่อนนะครับ ซึ่งจากที่เห็นเนี่ยเราก็มี Netflix กับ YouTube แล้ว เดี๋ยวเราลองไปดู Netflix กัน ก็ทุกอย่างใช้งานง่ายตัวแอปเนี่ยใช้งานง่ายแต่ รีโมทใช้งานจริงไม่ค่อยได้ อันนี้บอกเลยว่ารีโมทใช้งานจริงไม่ได้ ซึ่งถ้าคนที่เอาไปแล้วใช้รีโมทล้วนๆเนี่ย ผมเชื่อว่าเขาจะใช้งานได้ยากมากๆ ยกตัวอย่างเช่น Netflix ที่เข้ามาเนี่ยรีโมท ขยับแล้วแต่เราไม่รู้ว่า cursor มันอยู่ตรงไหน เราไม่รู้ว่าเรากำลังเลือกอะไรอยู่ อันเนี้ยเป็นปัญหามากๆตอนที่ผมได้มาใหม่ๆ ตัวเนี้ยผมเกือบจะรู้สึกแย่กับมันแล้ว จนกระทั่งผม ได้มาลองต่อ เมาส์ไร้สาย ตอนแรกอะผมลองต่อเมาส์ดูก่อน แล้วปรากฏว่าเมาส์มันใช้ได้ ผมก็เลยใช้เมาส์แทนตัวรีโมทเลย ซึ่งมันใช้งานง่ายมากๆ มันก็คือการใช้เมาส์เลยครับ และที่สำคัญมันไม่ใช่แค่เมาส์ธรรมดานะ มันใช้เมาส์ wireless ได้เลย ก็คือตัวนี้ ผมต่อเป็นตัวส่งสัญญาณบลูทูธสัญญาณ wireless มาแล้ว ก็คือเสียบเข้ากับตัวนี้ได้เลย แล้วตัวนี้ก็เป็นเมาส์ไร้สาย ซึ่ง นี่มันก็ใช้งาน เหมือนเมาส์คอมพิวเตอร์เลย จากที่เป็นข้อเสียของตัวเนี้ย มันกลายเป็นว่าพอมันใช้เมาส์ได้เนี่ย มันก็มันกลายเป็นข้อดีขึ้นมาเลย เพราะว่ามันก็ใช้งานเหมือนใช้งานในคอมเลย มันใช้แทนคอมพิวเตอร์หรือใช้แทนแอปพลิเคชันได้เลย ตัวแอปเนี่ย ก็โอเคนะ ก็คือเหมือนกับว่า มันทำงานได้ค่อนข้างเร็วเหมือน เนี่ย กดคลิกแล้วก็มาเลย
กำแพงแห่งชีวิตซิก้า 阿拉斯ก้า
เดี๋ยวลองปิดไฟให้ดูนะครับ
ปกป้องอนาคตกำแพงป้องกันไคจู阿拉สก้าแคลิฟอร์เนีย
เนี่ย ตัวเสียงเนี่ยมันจะไม่มีเบสนะ ดัง แต่ว่า ไม่ได้เสียงดีขนาดนั้นก็คือมันก็ไม่มีเสียงเบสเลย แต่ว่ามันจะได้เสียงที่ค่อนข้างจะคมชัด นะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนสีสันก็ โอเคเลยนะ สามารถใช้แทนทีวี ได้ในระดับหนึ่ง อย่างเวลาเราจะใช้งานเวลาเราเลื่อนเนี่ย แล้วก็ เลื่อนได้เลยปกติ เนี่ยเลื่อนจอได้ แล้วมันทำงานเร็วด้วยนะ เนี่ยกดเลื่อนก็ไปเลย เลื่อนก็ไปเลย ต่อไปก็มาลองเป็น YouTube นะครับ เนี่ยพอมีเมาส์แล้วทุกอย่างมันก็ใช้งาน ง่ายขึ้นเยอะเลย อันนี้ถือว่าซื้อมา 3,000 บาทเนี่ย มันค่อนข้างจะตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานที่ เหมือนกับดู YouTube ดู Netflix อะไรทั่วไปขำๆ ที่ไม่ได้ต้องการความละเอียดสูงมากนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็มาฉายกับกำแพง ส่วนที่ใหญ่ที่สุดในห้องนี้ที่จะฉายได้นะครับ ก็คือตัวนี้มันจะเป็นกำแพงสีขาวเลย เราไม่จำเป็นต้องปูผ้าหรืออะไรเลย ก็คือเรายิงเข้าไปที่กำแพงได้เลยนะครับ ภาพเข้ามาก็โอ้ ใหญ่อลังการ ก็คือเตียงผมเนี่ยมันประมาณ 6.5 ฟุต ก็คือมันเต็มความกว้างของเตียงเลยนะครับ ถ้าถามว่าต้อง <laughs> ทีวีเนี่ยมันฉายมันไม่ได้ขนาดใหญ่อย่างนี้แน่ๆแล้ว ฉะนั้นการซื้อโปรเจคเตอร์มันจึงตอบโจทย์เรื่องของขนาด เนี่ยแหละ ซึ่งมันเต็มตามากๆ แล้วตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยก็คือขาตั้งที่เขาแถมมาให้เนี่ย มันก็ถือว่า ตอบโจทย์การใช้งานเลยก็คือเราจะทำให้มันวางสูงๆ เพื่อที่ว่าเราจะได้ฉายโปรเจคเตอร์ไปตรงๆนะครับ อันนี้คือเทคนิคที่ผมบอกไปเบื้องต้นว่า การที่จะทำให้ภาพมันชัดเนี่ย เราต้อง วางให้มันตรงๆ ไม่ดัดเฉียงขึ้นเฉียงลงก็คือมันจะได้อย่างนี้เลย ส่วนเราก็นอนดูบนนี้ไป ดูหุ่นต่อยกันอลังการ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ใหญ่เหมือนดูหนังในโรงเลย แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็คือต้องไปหาไอ้แผ่นรับแสงของโปรเจคเตอร์เนี่ย ถ้าเอามาแปะได้ทั้งกำแพงเลยเนี่ย มันจะภาพมันจะสวยกว่านี้ เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วครับ กับการรีวิวเจ้า KONKA C6 นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าในงบราคา 3,000 ถึง 4,000 บาทเนี่ย ผมไปลองดูมาหลายๆตัวแล้ว ที่ผมให้ความสำคัญที่สุดเลยน่าจะเป็นเรื่องของความสว่างของตัวนี้นะครับ ความสว่างของโปรเจคเตอร์เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ประมาณ 300 ถึง 400 หน่วย AN อะไรสักอย่าง ซึ่งมัน 300-400 เนี่ย แต่ตัวเนี้ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 700 นะครับ ซึ่งมันเยอะกว่าตัวอื่นในราคาเท่ากันนะ ผมก็เลยตัดสินใจซื้อตัวนี้มา ราคา 3,000 บาท เราได้อะไรบ้างก็คือ ถ้า 3,000 บาทไปเปรียบเทียบการซื้อทีวีเนี่ย เราจะได้ทีวีที่ไม่ใหญ่มากหรอกประมาณ 32 นิ้ว เต็มที่ก็ 40-50 นิ้ว แต่ถ้าเทียบกับราคา 3,000 กว่าบาท แล้วได้หน้าจอที่ใหญ่ขนาดเตียงนอนเนี่ย ผมว่าตัวนี้มันคุ้มกว่าเยอะเลย แล้วก็แอปพลิเคชันที่แถมมาในเครื่องเนี่ย ก็เป็นแอปที่ใช้งานจริงอยู่ตลอด ก็คืออย่าง Netflix YouTube Disney แล้วก็มันสามารถใช้งานสามารถใช้เมาส์ในการควบคุมได้นะครับ แล้วก็ตัวเมนูเนี่ยเป็นเมนูภาษาไทย ข้อสังเกตหนึ่งก็คือตัวเนี้ยมันทำ keystone ได้ auto keystone ได้ไม่ดี เราจะต้องมาปรับเปลี่ยนมุมเองนะครับ แต่ว่าการปรับเปลี่ยนมุมเนี่ยมันก็ทำได้ไม่ยากก็คือเราก็เข้าไปปรับแค่นิดๆหน่อยๆก็สามารถทำได้เลย หรือไม่ก็ถ้าอย่างที่แนะนำไปเบื้องต้นก็คือไม่ต้องปรับ keystone แต่ปรับตัวโปรเจคเตอร์ให้อยู่ในแนวการฉายแบบตรงๆแบบนี้นะครับ นี่ อันนี้คือผมนั่งอยู่บนเตียงเลยนะ แล้วก็โปรเจคเตอร์ก็จะอยู่บนหัวผมแบบนี้ ผมก็นั่งดูตรงกลางได้เลย ไม่กระทบไม่อะไร ส่วนเรื่องของเสียงเสียงอาจจะไม่ได้เสียงดีขนาดนั้น แต่เป็นเสียงที่คมชัดนะครับ ซึ่งเวลาเราดูหนังตอนกลางคืนเนี่ยการที่เราเปิดดังๆเนี่ยมันจะไปรบกวนชาวบ้านใช่ไหม แต่ว่าความรู้สึกหนึ่งที่ผมรู้สึกได้ก็คือตัวเนี้ยเปิดเบาๆก็ได้ เปิดเบาๆก็ได้ยินชัด แล้วลองนึกภาพดูว่าผมนั่งเล่นเกม PS5 บนหน้าจอขนาดใหญ่ขนาดเนี้ย มันจะเต็มอรรถรสขนาดไหนนะครับ ก็เรียบร้อยครับกับ KONKA C6 ครับผม ท้ายนี้ก็อยากจะขอฝากตู้โชว์สวยๆจากทางร้านค้าของเรานะครับ หากใครกำลังสนใจตู้โชว์โมเดลสวยๆ มีไฟ สามารถติดต่อได้ที่ร้านค้าของเราเลยครับ ทาง Facebook BOXDOG กล่องโชว์อินดี้หรือทาง Shopee BOXDOG Shop นะครับ สนใจกดได้เลย